สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม บ่ายวันนี้ก็ จะพามาเดินชม ต้นกล้วยงามๆนะครับ วันนี้ผมก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าในส่วนที่ยังตัดไม่เสร็จ แถวโซนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ พักเครื่องตัดหญ้าเอาไว้เนาะ ก็เลยมาทำคลิปพาเพื่อนๆเดินชม ต้นกล้วย สวยๆนะครับ ต้นใหญ่มาก ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า เดินชมเนาะ แถวนี้ยังไม่ตัดมานะครับ เดินชมบรรยากาศ ผ่อนคลายครับ ชมกล้วยครับชมกล้วย ก็มีตัดไปบ้างนะ ใบตองก็ตัดนะครับใบตองก็ตัดไป ตัดไปทำบุญนะครับ ไปช่วย ญาติญาติช่วยเพื่อนๆรู้จักใครก็ ตัดไปช่วยเนาะ เป็นการ ทำบุญนะครับ แถวนี้ก็ตัดยังไม่เสร็จ พัก พักเครื่องตัดหญ้า ตอนนี้ก็กำลังออกหน่อนะครับออกหน่อมา เดี๋ยวคงต้อง ขุดเนาะขุดไปปลูก ขยายพันธุ์นะครับ สวยมาก ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่มากเลย ดินจะสวยนะครับดินมันจะงามเพราะว่าผมตัดหญ้า ตัดหญ้าบ่อยเนาะ หญ้าก็จะ กวดนะครับ กวดกองกวดกองเอาไว้ก็เอาไปใส่ที่โคนนะครับ ทั้งใบเนาะทั้งใบทั้งอะไร นี่ครับเดินชม เครือกล้วยเนาะ บ้านผมเลือกเครือนะครับเครือเป็นเครืออันนี้ก็เป็นหัวปลี โอ้ยุงก็เยอะ เนี่ยหัวปลีปลีใหญ่มากนะครับ ปลีใหญ่มากเลย โอ้ สวยนะครับ สวยมาก เนี่ย รอบก่อนผมตัดมาถึงตรงนี้เนาะ วันนี้ก็มาตัดนะครับตัดตัดต่อมาถึงตรงนี้ นี่ก็ขึ้นอีกแล้วนะครับฝนตก ฝนตก ก็ขึ้น อันนี้ก็ โอ้ อันนี้ก็ เครือไม่ใหญ่เนาะ มีใหญ่มีเล็กผสมผสานกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะ น่าจะ น่าจะเริ่มแก่แล้ว นี่ ตัด ตัดไป ไปบ่ม มีคนซื้อก็ขายนะครับ ทำบุญก็ทำ ขายก็ขาย ก็เหลืออยู่ตรงนี้เนาะที่ยังไม่ตัดครับ แถวนี้ อันนี้ตัดไปเมื่อ สองสัปดาห์เนาะสองสัปดาห์ ขึ้นมา ส่วนตรงนี้ผมก็ยังตัดไม่เสร็จ นะครับ รอบก่อนตัดไม่เสร็จ วันนี้ก็เลยมา มาตัดต่อ โอ้ยุงเยอะมากนะครับ เดินชมต้นกล้วยสวยๆครับ เป็นคลิปผ่อนคลายนะครับ ถ้ามี ขี้วัวแห้งเนาะขี้วัวมาใส่นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ใส่ที่โคน โคนต้นเนาะ หญ้าที่เราตัดเราก็กวาดกวาดเอาไปถม ถมที่โคนนะครับ งามนะครับ งามเลย เนี่ย คลิปนี้ก็สั้นๆครับผม ประมาณสี่นาทีกว่าๆเนาะ เดี๋ยวเดินไปมันคลิปจะยาวนะครับ ยังไม่ยังไม่หมดเนาะ มีหน่อไม้ด้วยนะครับ หน่อไม้หน่อจิมซุ่งนู่นครับ หน่อขึ้นผมตัดไม่ทัน มันขึ้นเป็นเป็นลำลำไม้ไผ่นะครับ อ่าเป็นหน่อแต่ละหน่อเนี่ยหน่อละสามกิโลนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่มีแต่หวีกล้วยนะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม พักผ่อนนะครับ พักผ่อน ตัดหญ้า เดี๋ยวตัดหญ้าต่อนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ